สวัสดีครับ เชื่อว่านักวิ่งหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอ moment ที่แบบจำไปอีกนานเลย นั่นก็คืออาการตะคริวตอนวิ่งเนี่ยแหละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยเราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นบทเรียน เพื่อการพัฒนาของเราได้ยังไง โอ้โห แค่เห็นประโยคนี้ก็เจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ ลองนึกภาพตามนะกำลังวิ่งเพลินๆเลย จังหวะกำลังมา แล้วอยู่ดีๆ ก็กึก ทีเดียว กล้ามเนื้อล็อก ต้องหยุดกระทันหันเลย เป็นความรู้สึกที่แบบไม่มีนักวิ่งคนไหนอยากเจอจริง ๆ ครับ ใช่เลยครับ ไอ้จังหวะที่น่องมันล็อกเนี่ยแหละ คือตัวขัดจังหวะที่น่าหงุดหงิดที่สุดแล้วในการวิ่ง คือบางคนอาจจะแค่เจ็บจี๊ดๆแล้วก็กัดฟันไปต่อได้ แต่บางคนนี่คือจอดเลยนะครับ ต้องหยุดพักข้างทางกันเลยทีเดียว และคำถามแรกเลยที่มันแวบเข้ามาในหัวของนักวิ่งทุกคนในตอนนั้นก็คือ เฮ้ย ไปต่อไหวไหม คือความรู้สึกนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งหน้าใหม่หรือสายมาราธอนเก่าๆนะ ผมว่าเข้าใจดีกันทุกคนเลย มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนจริง ๆ ครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันแบบลึกๆหน่อยดีกว่า ว่าไอ้อาการเจ็บแปลบๆที่มันมาแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเนี่ย เอาจริง ๆ แล้วในทางวิทยาศาสตร์แล้วมันคืออะไรกันแน่ ทางการแพทย์เนี่ยเขามีชื่อเรียกเท่ๆนะครับว่า Exercise Associated Muscle Cramp หรือตัวย่อก็คือ อี เอ เอ็ม ซี แต่ถ้าจะอธิบายแบบบ้านๆเลยนะ มันก็คือการที่ระบบประสาทที่คอยสั่งงานกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเกิดรวนชั่วคราวครับ คือมันสั่งให้กล้ามเนื้อหดเข้าไป แต่ดันลืมสั่งให้คลายออกมา ผลก็คือกล้ามเนื้อมันก็เลยเกร็งค้างอยู่อย่างนั้น จนเรารู้สึกเจ็บปวดขึ้นมานั่นเอง แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนักวิ่งเป็นตะคริวกันที่ไหนบ่อยที่สุดคำตอบก็คือน่องเลยครับ เป็นแชมป์ตลอดกาลจริง ๆ รองลงมาก็จะเป็นพวกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง หรือ hamstring ต้นขาด้านหน้า แล้วบางทีนะ มันลามไปถึงฝ่าเท้าได้เลย โดยเฉพาะคนที่วิ่งไกลๆเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงเป็นพิเศษครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมมันถึงเป็นล่ะทำไมอยู่ดีๆ มันถึงเกิดขึ้นมาได้ เอาล่ะ เรามาดู ห้า สาเหตุหลักๆ ที่เจอกันในสนามจริงกันเลยดีกว่า ว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะ คือกล้ามเนื้อเรามันล้าเกินไปครับ ประมาณว่าซ้อมมาไม่ถึง แต่ใจมันอยากจะไปให้สุด อันเนี้ยเสี่ยงมาก ต่อมาคือ ร่างกายขาดน้ำกับเกลือแร่ โดยเฉพาะพวกโซเดียมโพแทสเซียมที่มันไหลออกไปกับเหงื่อนี่แหละครับ สาเหตุที่ สาม คลาสสิกเลย คือวอร์มอัพไม่พอ กล้ามเนื้อยังไม่พร้อมแต่ออกตัวซะแรงเลย สี่ ก็คือการ overpacing วิ่งเร็วกว่า pace ที่ร่างกายเราคุ้นเคย และสุดท้ายครับ พลังงานหมด คือไกลโคเจนที่เป็นเหมือนน้ำมันของกล้ามเนื้อเนี่ย มันเหลือน้อยแล้ว พอพลังงานต่ำร่างกายก็ล้า ทีนี้แหละครับตะคริวก็มาถามหาได้ง่าย ๆ เลย โอเค พอรู้สาเหตุแล้วมันก็เหมือนเห็นทางสว่างขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะป้องกันล่วงหน้ายังไงได้บ้าง ซึ่งถ้าเราทำตามนี้นะ จะช่วยลดความเสี่ยงลงไปได้เยอะมากๆเลยครับ แน่นอนครับ กันไว้ดีกว่าแก้เสมอ ข้อแรกเลยนะ คือต้องซ้อมให้เหมาะสมกับระยะที่เราจะไปแข่งจริง ข้อ สอง เรื่องน้ำกับเกลือแร่สำคัญมาก ให้จิบบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอ อย่ารอให้รู้สึกหิวน้ำก่อนแล้วค่อยดื่มนะครับ สาม ถ้าวิ่งไกลๆ ต้องเติมพลังงานระหว่างทางด้วย ไม่ว่าจะเป็นเจลหรือเครื่องดื่มคาร์โบไฮเดรต สี่ ทำให้การวอร์มอัพเป็นนิสัยไปเลยครับ แค่ ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยมันสร้างความแตกต่างได้มหาศาล และข้อสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองครับ ถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มตึงๆ แปลกๆ ต้องผ่อนต้องชะลอลงทันที อย่าฝืน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง บางทีเราป้องกันดีแค่ไหน มันก็ยังเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ แล้วถ้ามันเป็นขึ้นมาจริงๆล่ะ ต้องทำยังไง เรามาดูวิธีรับมือเฉพาะหน้ากันเลย อย่างแรกเลยนะ ตั้งสติก่อนครับ อย่าตกใจ แล้วทำตามนี้เลย หนึ่ง. หยุดวิ่งหรือไม่ก็ชะลอความเร็วลงทันที ย้ำว่าอย่าฝืนเด็ดขาด สอง. ค่อยๆ นะครับ ค่อยๆ ยืดกล้ามเนื้อตรงจุดที่เป็นเบาๆ สาม. ลองนวดคลึงเบาๆ ดู ถ้ามันไม่ทำให้เจ็บมากขึ้นก็ทำได้เลยครับ และ สี่ สำคัญมากคือดื่มน้ำหรือเกลือแร่เข้าไปทันที เพื่อชดเชยสิ่งที่ร่างกายเพิ่งเสียไป เอาละครับ เรามาถึงช่วงที่ท้ายกันแล้ว ในส่วนนี้เราจะมาลองเปลี่ยนมุมมองกันสักนิดหนึ่ง จากที่เคยมองว่าการเป็นตะคริวเนี่ยมันคือความล้มเหลว เรามาลองมองมันใหม่ ว่ามันคือ feedback ที่ร่างกายส่งมาให้เราดีกว่า ใช่เลยครับ การเป็นตะคริวเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องโชคร้ายนะ แต่มันคือข้อความที่ร่างกายพยายามจะบอกเราตรงๆเลย มันอาจจะกำลังฟ้องว่า เฮ้ย ซ้อมมายังไม่พอเลยนะ หรือพักผ่อนน้อยไปหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งอาหารการกินยังไม่ดีพอนะ มันคือสัญญาณเตือนดีๆนี่เองครับ และประโยคนี้ผมว่ามันทรงพลังมากๆสำหรับนักวิ่งเลยนะ ดี เอ็น เอฟ หรือการแข่งไม่จบเนี่ย บางครั้งมันไม่ใช่ความพ่ายแพ้เลยครับ แต่มันคือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุด เพื่อ save ร่างกายเราให้กลับไปซ้อมต่อได้ในวันพรุ่งนี้ การฟังเสียงร่างกายตัวเองให้เป็นนี่แหละ คือชัยชนะที่แท้จริงในระยะยาว เพราะฉะนั้นลองคิดซะว่าการเป็นตะคริวแต่ละครั้งเนี่ย มันก็เหมือนเราได้เก็บค่าประสบการณ์ หรือ เอ็กซ์ พี เหมือนในเกมเลยครับ ทุกครั้งที่เจอ ทุกครั้งที่แก้ปัญหาได้ มันทำให้การวิ่งครั้งต่อไปของเราแข็งแกร่งขึ้น รอบคอบขึ้น และฉลาดขึ้นนั่นเอง ก่อนจะจบกันไปวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ครับ เคยเป็นกันไหมครับ ตะคริวในจังหวะที่มันพีคที่สุด แบบว่าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วแท้ๆหรือกำลังจะทำลายสถิติตัวเองได้แล้ว แล้วทุกอย่างมันก็พังลงตรงนั้นเลย โห ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เป็นนักวิ่งด้วยกันเท่านั้นแหละ ที่จะเข้าใจได้ดีที่สุดเลยครับ